สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังอยู่กับห้องข่าวรัฐสภา Channel นะครับช่วงนี้พบกับผมเกรียงไกรหอมจันเทศในประเด็นเป็นข่าวครับท่านผู้ชมครับหลายตอนที่ผ่านมาเนี่ยเราไปติดตามนโยบายของพรรคการเมืองในด้านต่างๆนะครับเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมแล้วเราจะตามกันหลายๆเรื่องนะครับวันนี้ผมอยากชวนท่านผู้ชมไปติดตามสักเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องของข้อเสนอของบรรดาพรรคการเมืองในการแก้ไขปัญหาวิกฤตขยะบ้านเราเนี่ยครับจะเมืองเล็กเมืองใหญ่มีขยะทุกพื้นที่นะครับตั้งแต่ประตูหน้าบ้านเราเลยแต่ว่าวิธีการกำจัดของบ้านเราเนี่ยถ้าไปเทียบกับต่างประเทศเขาบอกว่ายังห่างไกลวันนี้แขกรับเชิญของผมนะครับท่านเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับดร.ณัฐวรพล รัชสิริวัชรบุญนะครับตอนนี้ท่านนั่งอยู่กับผมตรงนี้สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์น่าจะได้เห็นข้อเสนอของบรรดาพรรคการเมืองบ้างแล้ว
ครับผม
ที่เห็นชัดๆก็
ครับ
ตามป้ายหาเสียง
ครับผม
แต่ถ้าพูดถึงขยะอาจจะไม่เห็นเยอะเท่า
ครับ
จำนวนเม็ดเงินในเรื่องของประชานิยม
ใช่ครับผม
มองแล้วเป็นยังไงอาจารย์ครับ
ครับ ก็จริงๆก็เข้าใจได้ครับในกลไกของการประชาสัมพันธ์นโยบายของพรรคการเมือง แต่วันนี้คงต้องแชร์ข้อมูลในส่วนของขยะ
ครับ
เพราะจริงๆแล้วก็มีผลกระทบต่อพวกเราแล้วดูจากโพลตอนเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครล่าสุดนะครับ
ครับ ครับ
ความต้องการในเรื่องของนโยบายจัดการสิ่งแวดล้อมในเรื่องของขยะเนี่ย
ครับ
มาเป็นอันดับ2เลยครับ
ครับ
รองจากเรื่องของ PM 2.5 เพราะฉะนั้นก็มีผลกระทบต่อพวกเราในหลายๆมิติทั้งทางตรงและทางอ้อมเลยครับ
ครับ ผมถามย้อนเลยนะ
ครับ ครับ
เพื่อให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้เข้าใจ
ครับ
ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเราเห็นแหละปัญหาขยะเนี่ยย้อนไปกี่รัฐบาลก็แล้วแต่
ครับ
มันก็จะมีมาตลอดครับอาจารย์ครับ
ครับ
มันเกิดจากการแก้ไขปัญหายังไม่ถูกจุดยังไม่ถูกที่หรือยังไงครับอาจารย์ครับ
ผมเรียกว่าเป็นปัญหาที่มีความซับซ้อน มันต้องใช้หลายมิติในการแก้ไข
ครับ
ทั้งมิติทางด้านการจัดการ
ขยะเนี่ยนะครับอาจารย์
ใช่ครับ ทั้งมิติด้านเทคโนโลยี ทั้งมิติทางด้านกฎหมาย
ครับ
จะต้องบอกนำเรียนครับ ข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ย วันนี้หลายท่านคงทราบว่าถ้าข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษในปี 64 เนี่ย
ครับ
เรามีขยะต่อปีเนี่ยประมาณ 25 ล้านตัน เลขกลมๆนะครับ เลขจริงมันประมาณ 24.98 ไอ้เซซะว่ากลมๆเนี่ย 25% แต่เราจัดการได้เพียง
ครับ
9.28 ตัน ล้านตันต่อปี พูดง่ายๆจัดการได้ 37% เท่านั้นเอง
อีก70อยู่ไหนไม่รู้
อีก 70 ไม่รู้อยู่ไหน อีกเกือบ
ครับ
60 กว่า 3 เนี่ยไม่รู้อยู่ที่ไหน ที่สำคัญคือใน 37% เนี่ยมีประมาณ 32% ก็คือ
ครับ
7.89 ล้านเนี่ยตันต่อปีที่เอามาใช้ประโยชน์
ครับ ครับผม
แต่ว่าเพราะฉะนั้นที่เหลือก็คือไม่รู้ไปอยู่ไหน ทำลายสิ่งแวดล้อมหรืออะไรต่ออะไรนะครับ วันนี้เนี่ยถามว่าแนวทางแก้ไขควรจะเป็นไงในเชิงวิชาการเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบหลายๆส่วน
ครับ
เช่นมาตรการทางเศรษฐศาสตร์
ครับ
การจูงใจให้มีการจัดการขยะตั้งแต่ครัวเรือน
ครับ
นะครับ แทนที่จะปล่อยออกมาเป็นขยะและปล่อยให้ผู้มีอำนาจในการจัดการหรือผู้รับผิดชอบดูแลเมืองเป็นคนจัดการจริงๆครัวเรือนทุกครัวเรือนในฐานะประชาชนก็ต้องช่วยจัดการในเบื้องต้น
ครับ ครับผม
นะครับ อันถัดมาคือความ ซึ่งตรงนี้มันจะเกิดขึ้นได้ต้องมีความตระหนัก ความตระหนักเนี่ยหลายคนเราใช้เทคโนโลยีมาช่วยนะครับหลายที่จะเห็นว่าวันนี้เขานิยมทำเรื่องโรงไฟฟ้าขยะกัน
อืม
ปัญหาของเราก็คือขยะเรากับขยะในต่างประเทศมันต่างกันโดยสิ้นเชิง
ทำไมครับอาจารย์
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าพฤติกรรมการบริโภคของคนไทยแล้วก็ความตระหนักในเรื่องสิ่งแวดล้อมของคนไทยครับ แม่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยกล่องนมนะครับล้างทานรับประทานเสร็จล้างตากแดดคลี่ให้แห้งแล้วค่อยส่งขยะบ้านเราเนี่ยทานครึ่งกล่องโยนทิ้งถังขยะละ
โอ้ตรงนี้ผมต้องให้อาจารย์หยุดตรงนี้เลยนะให้ท่านผู้ชมทางบ้านเข้าใจเพราะบางคนบอกว่า
<laughs> ครับผม
โรงไฟฟ้าพลังงานขยะวันนี้ภูเก็ตก็มีนะฮะ
ครับมีทุกที่ฮะแต่มักจะมีปัญหา
ก็ ทุกคนก็บอกว่าเอ๊ะ
ครับ
มันมีแล้วทำไมขยะมันไปไม่ได้เหรอมันไปไม่ได้จริงๆ
ครับ มันไปไม่ได้จริงๆเพราะว่าความชื้นสัมผัสในตัวขยะเองที่มาจากของเหลวที่ยังอาจจะบริโภคไม่เสร็จตัวพวกนี้ครับและการจัดการเบื้องต้นเนี่ยมันไม่เหมือนกันในแต่ละประเทศ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมไม่ว่านะผมไม่ได้พูดถึงพรรคการเมืองใดแต่ถ้ามีการพรรคการเมืองใดรณรงค์สร้างโรงไฟฟ้ากำจัดขยะด้วยพลังงานไฟฟ้าเนี่ย
ครับ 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 ครับ
มันต้องดูต้นทางเลย
คือมันต้องทำคู่กันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับผมจะนำไปสู่ว่าการจัดการขยะด้วยพลังงานเป็นวิธีทางออกที่ดีอันหนึ่ง
อา
แต่ต้องมี Ecosystem ที่เหมาะสม
ครับ
เช่นพัฒนากลไกของประชาชนด้วยเช่นว่าจะทำยังไงให้ช่วยคัดแยกขยะให้ชัดเจน
ต้นทาง
ต้นทางขณะเดียวกันวันนี้ปัญหาเรื่องนี้ถ้าจะลงเรื่องนี้จะบอกเลยว่ามันมีประเด็นกฎหมายอยู่แฝงอยู่พอสมควรเพราะเจ้าของขยะกับเจ้าของเทคโนโลยีบางทีไม่ใช่พวกเดียวกัน แล้วก็ต่างคนก็มองคนละมุม
ครับ
นะครับจุดคุ้มทุนของการจัดการขยะมันอาจจะไม่ใช่เร็วในระยะเวลา
ครับ
ที่พูดง่ายๆอยู่ในตำแหน่งอาจจะยังไม่เห็นภาพว่ามันจำเป็นต้องทำหรือทำแล้วได้ประโยชน์อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ ครับ
นะครับมันเป็นเรื่องระยะยาว
ครับ
ซึ่งงานแบบนี้ครับจริงๆรัฐบาลกลางอาจจะต้องออกมาตรการซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีการทำ สิ่งที่เรียกว่ากฎหมาย PPP นะครับที่ช่วยระหว่าง
ครับ
ร่วมทุนระหว่างรัฐกับเอกชน
ครับ
แต่ข้อหนึ่งของการใช้งบ PPP คือต้องมีความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ ทีนี้เมื่อเราบอกว่าขยะเรามันต่างจากต่างประเทศความชื้นเยอะพลังงานที่ใส่ก็ต้องเยอะกว่าชาวบ้านงั้นจุดคุ้มทุนมันก็เลื่อนออกพอเลื่อนออกเนี่ยมันเกิดความไม่มั่นใจของทั้งผู้ที่จะลงทุนแล้วก็คนที่เป็นเจ้าของขยะ กลไกรัฐก็คือจะต้องทำยังไงให้มันเกิด การกระตุ้นให้เกิดสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นนะครับ
อืม
คือมาตรการที่เราใช้ทุกวันนี้มันไม่ได้ว่าไม่ดี
ครับ
หรือทำไม่ได้ในเชิงหลักการมันทำได้ครับแต่อาจจะต้องปรับ
ครับ ครับ
Ecosystem อะไรให้เหมาะสมสักนิดหนึ่งความตระหนักของประชาชนก็ต้องทำต่อเนื่อง
ครับ ครับ
นะครับ กฎหมายที่ไม่เอื้ออาจจะต้องมีการปรับบ้างซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะไปถึงจุดนั้นแต่วันนี้ถ้าโฟกัสที่ตัวนโยบายของพรรคการเมืองหลายๆคณะก็จะสังเกตครับว่า
ครับ ครับ
PM 2.5 ก็ยังมาอันดับ1 ตามความนิยม
ครับ
ขยะก็เป็นอันดับ2หลายๆพรรคก็คงพูดถึงเรื่องของกลไกในการเสริมให้งั้นแยกขยะครัวเรือนให้มีเหมือนกับสมัยที่เราซื้ออุปกรณ์เองแจกอุปกรณ์เองก็ให้แต่ละครัวเรือนเนี่ยมีเครื่องบำบัดขยะขนาดเล็กประจำได้ไหมอะไรอย่างนี้อันนั้นก็เป็นแนวนโยบายหนึ่งซึ่งในเชิงวิชาการก็ถือว่าเป็นไปได้
ครับ
นะครับอันนี้ความคุ้มค่าในเชิงมหภาคเราคงต้องศึกษากันอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับ อันถัดมาบางพรรคก็พูดถึงเรื่องของการเนี่ยครับโฟกัส โรงงานขยะ
อืม
หรือการทำหน่วยงานที่มีขยะอยู่ในมือเอามาแปลเป็นปุ๋ยบ้างเอามาแปลเป็นพลังงานบ้างจริงๆการคัดแยกขยะเป็นหัวใจสำคัญ
ครับ ครับ อืม
และที่สำคัญคือคัดแยกเสร็จแต่คัดแยก ดีไม่ดีเอาไปใช้ต่อประโยชน์อย่างไร
ครับ
เรากระตุ้นให้บุคลากรหรือประชาชนของเราอะครับ
ครับ
ทำ 3R Reduce Reuse Recycle มาตลอดแต่บางทีเราอาจจะยังไม่เข้าใจว่าการกระตุ้นสิ่งเหล่านั้นเนี่ยความเข้าใจของคนทำจริงๆเนี่ยมันเป็นอย่างไร
ครับ ครับ ครับ
หลายคนก็บอกว่าก็แยกขยะเสร็จพอตอนเก็บก็เห็นเอาไปรวมกันที่เดิมแล้วจะให้ผมแยกทำไม
ทุกคนพูดอย่างนั้นแหละครับอาจารย์ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ไอ้พวกนี้ครับเราต้องปรับทุกทางผมเชื่อว่าดีแต่
อืม
Ecosystem ที่ประกอบกับนโยบายนั้นอาจจะต้องปรับครับ
ครับ เท่าที่อาจารย์ดูเนี่ยข้อเสนอของบรรดาพรรคการเมืองบางที่อาจจะไม่เห็นนะแต่ถ้าเราเข้าไปในเว็บไซต์หรืออะไรหลายอย่างเนี่ยเราจะเห็นข้อเสนอของเขา
ครับ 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 ครับ
มันพอหรือยังหรือว่ามันมาพูดกันชั่วโมงนี้น้ำหนักมันขนาดไหนอะไรยังไงอาจารย์ครับ
ครับ คือด้วยความที่เรื่องมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็กระทบนาน ผมมองว่าตอนนี้หลายคนก็ชูประเด็นหลักก่อนนะฮะปากท้องเพราะเราก็อยู่ในช่วงเศรษฐกิจขาลงมาหลายปี
ครับ คือประเด็นไหนที่มันจะเพิ่มคะแนนใน
ที่มันเพิ่มคะแนนได้เขาก็คงต้องทำก่อนซึ่งก็ไม่เป็นเรื่องแปลกอะไร
อา ครับ
นะครับแต่จริงๆพรรคการเมืองที่เท่าที่ผมศึกษาข้อมูลเนี่ยก็จะมีหลายพรรคที่ชูในเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในมิติขยะเนี่ยก็มีการพูดกันในหลายๆประเด็นอยู่เหมือนกัน
ครับผม ครับ ครับ
ถามว่าพอไหมในมุมของนักวิชาการเราก็ว่ามันน้อยไปนะแต่ในมุม
น้อยขนาดไหนน้อยขนาดไหนอาจารย์
คือก็อยากให้เติมอีกสักนิดนึงเพราะวันนี้บางพรรคไม่พูดถึงเลยบางพรรคก็จะพูดในมุมกว้างๆในเรื่องสิ่งแวดล้อมอาจจะพูด
อา พูดบางพรรคก็พูดให้ติดไว้หน่อย
ใช่ครับ
อืม
ให้มีว่าเราต้องรักษาสิ่งแวดล้อมนะเราต้องไปทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ความเป็นรูปธรรมหรือความเป็นอะไรอาจจะยังไม่ชัดเจนมากนัก
ครับ
นะครับเราก็ในฐานะประชาชนด้วยเราก็อยากให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าจะทำอะไรแต่เราก็เข้าใจในบริบทของการที่จะต้องสื่อสารในช่วงใกล้จะเลือกตั้งเนี่ยก็คงต้องเล่นจุดสำคัญที่เป็นความกังวลอยู่
ครับ ครับ ครับผม
เพราะว่าสิ่งหนึ่งก็ย้อนกลับมาเรื่องเดิมครับว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ความตระหนักของประชาชน
อืมๆ
วันนี้ประชาชนก็ตระหนักถึงเรื่องปากท้องตัวเองก่อนแหละเพราะมันสิ่งที่กระทบทางตรงเรื่องสิ่งแวดล้อมก็อาจจะบอกไกลตัวหน่อยหรือเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
นโยบายความสำคัญของนโยบายมันก็ลดหลั่นลงมานะครับ
ครับอาจารย์ครับหลายคนตั้งคำถามเหมือนกันว่าอันนี้ถามในเชิงนักวิชาการนะครับบางคนก็บอกว่าเงินที่ทำมาใช้ในโครงการต่างๆ700
ครับ ครับ
800 1,000 3,000อะไรเนี่ยที่เราเห็นตามป้ายหาเสียงเนี่ยนะ
ครับ ครับ
บางคนบอกว่าไปดูงบประมาณแล้วมันก็ไม่มีจริงๆมูลค่าจากขยะที่นักวิชาการมองเนี่ยมันมีมูลค่าซึ่งสามารถไปกลบได้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ มันเยอะครับถ้าบริหารจัดการให้ถูกต้องเนี่ยมันเยอะมากมันไม่ใช่แค่ขยะทางตรงนะครับ
ครับ
ถ้าเราจัดการขยะได้ดีตัวขยะเองมันก็คือพูดง่ายๆวัตถุดิบของอีก life cycle หนึ่งถ้าพูดตามหลักวิชาการ
อืม
มันสามารถที่จะ recycle reuse หรือ upcycle เพื่อไปใช้ประโยชน์ต่อ
ครับ
ซึ่งมันก็ลดวัสดุต้นทางของสิ่งเหล่านั้นไปแทนที่เราจะต้องไปเอาวัสดุจากธรรมชาติมาใช้เราก็ใช้ของจากเนี้ยกลับมาทดแทนได้
อืม ครับ ครับ
ในบางส่วนซึ่งแน่นอนต้นทุนลด ทีนี้ต้นทุนค่าจัดการเนี่ยมันเพิ่มหรือน้อยกว่ามันคุ้มค่าหรือไม่
ครับ
มันอันนี้เป็นสิ่งสำคัญซึ่ง
ครับ
ในเทคโนโลยีมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆมาทุกวันมีนวัตกรรมใหม่ๆซึ่งทำให้การจัดการขยะการจัดการพลังงานเนี่ยดีขึ้น
ครับ
มากๆเลยครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าความคุ้มค่าส่วนหนึ่งทางตรงอันนี้ก็คุ้มอยู่แล้ว
อืม
ไม่รวมถึงนะครับผลกระทบทางสุขภาพ งบที่รัฐบาลต้องใช้ในการดูแลหรือพูดง่ายๆรักษาสุขภาพของประชาชนมันลดลงด้วยเป็นเงาตามตัว
ครับ
การที่คนอยู่ในมลพิษที่ไม่ดีไม่สะอาดมันก็จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บตามมาเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่งบทางตรงจากขยะอย่างเดียวแต่มันเป็นประโยชน์ในเชิงสาธารณสุขด้วย
ครับ ครับ ครับครับอาจารย์บอกในมุมมองในเชิงของกฎหมายเมื่อตอนต้นครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าถ้าไปดูกันจริงๆเนี่ยนะปฏิเสธไม่ได้เลยผมไม่เห็นสักป้ายเลยนะครับอาจารย์ครับ
นะครับ ครับ ครับ
<laughs> ที่พูดถึงกฎหมายที่เกี่ยวกับอะไรถ้าไม่นับ PM 2.5 มันไม่เห็นจริงๆนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับที่ ไม่เห็นครับไม่เห็น
มันมีกฎหมายในเชิงที่ยังเป็นอุปสรรคอยู่เยอะไหม
ครับ พอสมควรพอสมควรจริงๆ PPP ทำกันมานานมีการคุยกันมานานในเรื่องโรงไฟฟ้าขยะนะครับ
ครับ ครับผม
เรื่องนี้แล้วก็พูดง่ายๆก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการส่งเสริมมาตรการเศรษฐศาสตร์เนี่ยหรือกฎหมายที่จะออกเนี่ยมันอาจจะกระตุ้นทั้งในเชิงบวกหรือเชิงลบก็ได้
ครับ
ในเชิงบวกเช่น แทนที่จะถ้าคุณทำดีคัดแยกขยะดีคุณก็ลดค่าธรรมเนียมการดูแลขยะไปเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายขององค์กรหรือประชาชนที่จะต้องจัดการถ้าจัดการได้ดีคุณก็ลดค่าใช้จ่ายคุณไปอันนี้เรียกว่าปัจจัยเศรษฐศาสตร์เชิงบวก
อืม ครับ
นะครับหรือเชิงลบก็คือจับปรับนั่นแหละครับก็คือปรับมีค่าธรรมเนียมสูงมีอะไรสูงขึ้นอันนั้นก็เป็นเชิงลบแต่กลไกเหล่านี้มันก็เป็นกลไกที่ในฐานะนักวิชาการต้องบอกว่าไม่ใช่ต้นทางที่ดีที่สุด
ครับ
มันเป็นตัวกระตุ้นกลางทางเฉยๆ
ครับ
สุดท้ายก็ต้องเร่งไปสร้างความตระหนักเพราะเมื่อเรามีความตระหนักแล้วการปฏิบัติตนของครัวเรือนย่อยๆเนี่ยครับ
ครับ ครับ ครับ
เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของ
จริงๆถ้าพูดถึงต่างประเทศก็อาจจะเป็นนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม
ขยะ ใช่ครับ
ใหญ่ๆแบบชัดเจนแล้วก็สโคปลงมา
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ต่างกับบ้านเราเยอะไหม
ใช่ครับจริงๆกฎหมายเนี่ยเขียนไม่ต่างกัน
คล้ายๆกัน
เขียนไม่ต่างกันแต่
ทั้งประเทศที่พัฒนาแล้วที่เราชื่นชมเขาเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆเพราะเราก็ดูจากเขาเป็นต้นแบบอะครับพรบขยะเราก็ออกมาไม่กี่ปีมานี้จริงๆเขียนได้ดี
ครับ ครับ
นะครับทำได้ดีแต่ในวิธีการทำ Ecosystem เพื่อให้กฎหมายฉบับนั้นน่ะมันช่วย
ครับ
อย่างเงี้ยครับอย่างที่เรากลับมาเรื่องของโรงไฟฟ้าขยะที่เรื่องของให้เอกชนมาร่วมทุนว่าเทคโนโลยีดีกว่า operate ดีกว่าไม่ต้องพึ่งพิงรัฐทั้งหมดเนี่ย
อืมอืม
สุดท้ายมันไปติดตัวอื่นๆของกรอบกฎหมาย
ครับ
นะครับพวกนี้ครับก็เพราะฉะนั้นสุดท้ายถามว่ากฎหมายต้องปรับไหมยังมีบ้างนะครับในบางมิติแล้วก็ขณะเดียวกันผมยังเชื่อว่าที่ทิ้งไม่ได้คือไม่ว่ารัฐบาลไหนจะมา
ครับ
ที่หยุดทำไม่ได้คือสร้างความตระหนักแก่ประชาชน
อาจารย์ครับอาจจะเป็นมุมมองซึ่ง
นะครับ
ละเอียดอ่อนพอสมควร
ใช่ครับใช่ครับ
ที่จะหยิบมาใช้ในการหาเสียงเพราะถ้าคนมองในแง่ดีอาจจะคิดว่ามันดี
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
แต่ถ้าคนมองในแง่ไม่ดีอาจจะคิดว่าไปต่อว่าเขา
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
พรรคการเมืองเลยไม่ค่อยกล้าเล่นหรือเปล่าอาจารย์ครับ
ใช่ครับ เป็นไปได้ครับเพราะอย่างที่ผมว่าเหตุผลสำคัญที่สุดก็คือมันไม่ใช่อันดับต้นที่ทุกคนคิดว่าจะเลือกคือ relate ว่าพรรคการเมืองที่พูดสิ่งแวดล้อมและจะถูกเลือกกับระหว่างพูดเลือกปากท้องและจะถูกเลือกเนี่ยเขาก็ไปเลือกพรรคที่ชัดเจนเขาก็ไปพูดเรื่องนั้นกว่าเพราะนั้นก็จะเหมือนว่าเป็น
ครับ อืมอันนี้ชัดเจน มันชัดเจนอยู่แล้ว ครับ
issue ของ ภาษาบ้านๆใช้คำว่าลูกเมียน้อยแล้วกันนะครับก็คือว่าไม่สามารถที่จะพูดเรื่องอื่นก่อนดีกว่าไอ้พูดเรื่องนี้ซ่อนๆไว้ก่อนยังไม่ได้จำเป็นต้องเอามาไฮไลท์ที่จะพูดประมาณนี้ครับ
ครับ ครับและอาจารย์คิดว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นหากว่าพรรคการเมืองเขาดูอยู่แล้วเขาหยิบขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้โดยที่เขาไม่ได้สูญเสีย อาจจะเป็นข้อแนะนำสูญเสียฐานเสียงไอ้สิ่งที่เป็นเรื่องของปากท้องเนี่ยเขาควรจะชูจุดไหนและประชาชนรู้สึกว่าเข้าท่าอาจารย์
จริงๆอาชีพของการจัดการขยะเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นวัฒนธรรมของเราที่เรามีความรู้สึกว่าพอเราทิ้งไปเป็นขยะแล้วมันไม่ใช่ของเรา วันนี้เนี่ยถ้าผมแบ่ง2กลุ่มเนาะกลุ่มที่เป็น ผู้ประกอบการผู้ที่ผลิตขยะในระดับองค์กรผู้ผลิตสินค้าบริการ
ครับ ครับ ครับ
มันก็มีในเชิงวิชาการมันก็มีสิ่งที่เรียกว่า EPR Extended Producer Responsibility หรือความรับผิดชอบของผู้ผลิตมลพิษเหล่านี้ครับเขาก็รณรงค์และใช้ของที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมีกลไกการ take back คือรับขยะเนี่ยกลับเข้าไปสู่บริษัทเองหรือผู้ประกอบการเองเพื่อจะใช้ประโยชน์ในเชิงของ reuse recycle อะไรเหล่านี้ซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีซึ่งเราเริ่มเห็นในช่วงหลังๆ
ครับ ครับ
กฎหมายที่ดีอาจจะกระตุ้นให้สิ่งเหล่านี้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นกลไก
อืม
ทางเศรษฐศาสตร์หรือกลไกอื่นๆที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้มีมากขึ้น
ครับ
ในภาคประชาชนเนี่ยการที่เราออก กฎระเบียบส่งเสริมสุดท้าย มันหนีไม่พ้นเรื่องความตระหนักเหมือนเรื่องของปิดไฟนะครับเทียบง่ายๆการปิดไฟรณรงค์เรื่องลดพลังงานเราก็รณรงค์การปิดไฟการไม่ใช้พลังงานมันก็มีพาราดอกอยู่ในนั้นเหมือนกันว่า
อืมอืม ครับ
เอ๊ะปิดไฟก็คือไม่ทำงานอยู่เฉยๆใช่ไหมมันก็ไม่ใช่เพราะจริงๆเหตุผลคืองานต้องออก
ครับ ครับ
สิ่งที่ต้องทำการบริโภคหรือเศรษฐกิจก็ต้องโต
ครับ
มันก็โตไปพร้อมกันกับการที่พอเรามี ความสะดวกสบายในทุนนิยมในเทคโนโลยีเราก็มีขยะเพิ่มมากขึ้นแต่จะจัดการอย่างไรก็สุดท้ายสำคัญที่สุดครับถ้า
ครับ ครับ
แคมเปญในการกระตุ้นความตระหนักเนี่ยแหละครับสำคัญมาก
แต่ผมว่าคนมีมุมมองเปลี่ยนไปนะครับอาจารย์ครับเมื่อก่อนเวลาคนเห็นไปเก็บขยะเนี่ยก็จะมองเขาอีกประเภทหนึ่ง
ครับซึ่ง ครับ ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวนี้คนเริ่มเก็บขยะในบ้าน
ใช่ครับคัดแยกเก็บถูกท่อนครับ
ไม่ทิ้งนะฮะอาจารย์ครับ และเอาไปขายนะฮะเพราะมันมีมูลค่า
ครับ ครับตัวนี้ก็มีประเด็นเหมือนกัน
ครับ
เรายุคหนึ่งเนี่ยพอมีรูปภาพเราขายได้เป็นกอบเป็นกำบางธุรกิจเนี่ยขึ้นป้ายหน้าร้านเลยรับซื้อกิโลเท่าไหร่ช่วงหลัง
ครับ
ผมเข้าใจว่ารัฐบาลเปลี่ยนนโยบายยอมให้นำเข้า ขยะจากต่างประเทศทุกแนวเหล่านี้วัสดุบางอย่างเนี่ยเข้ามาได้เพื่อที่จะมาใช้ในโรงงาน
อืมอืม ครับ
เป็นวัตถุดิบของโรงงานแต่มันทำให้กลไกราคามันเพี้ยน
ครับ อืม
ราคากระดาษที่เราเคยเก็บหนังสือพิมพ์หรือกระดาษที่เราเก็บแล้วไปขายมันลดลงมาถูกมากเลยครับเดี๋ยวนี้
ที่มันแพงๆมาก่อน อืม
มันก็เลยทำให้แรงกระตุ้นในเชิงเศรษฐศาสตร์มันน้อยลง
ครับผม
อันนี้ก็ต้องทบทวนและเทียบชั่งน้ำหนักนะครับเพราะว่า
ครับ
ผมเชื่อว่าการบริหารประเทศเนี่ยมันดูมิติเดียวไม่ได้มันก็ต้องเทียบกันในหลายประเทศแต่เรื่องขยะนี่ยังสำคัญครับท่าน
ครับ สุดท้ายครับท่านผู้ชมครับผมต้องให้อาจารย์ณัฐวรพลเนี่ยนะครับท่านฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็จะดูแหละครับปากท้องก็ตัดสินใจของท่านผู้ชมไปแต่เผื่อว่าท่านผู้ชมจะดูนโยบายเรื่องของสิ่งแวดล้อมนโยบายเรื่องของขยะเนี่ย
ครับ
ดูยังไงว่ามันเป็นนโยบายที่ดีให้อาจารย์ฝากหน่อยครับเชิญครับ
ครับจะนำเรียนกับประชาชนทุกท่านนะครับว่าวันนี้เราคงต้องเลือกพรรคการเมืองที่อยู่ในอุดมคติหรือในฝันของเราตามที่เราเห็นเราชอบแต่ก็ฝากไว้ครับว่าขยะเป็นเรื่องสำคัญมันกระทบกระเทือนท่านทั้งทางตรงและทางอ้อมดูพรรคการเมืองที่ให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนอกจาก PM 2.5 แล้วเรื่องขยะก็เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กันยังไงก็ลองฝากดูนะครับว่าพรรคไหน มีนโยบายด้านนี้บ้างผมเชื่อว่าทุกนโยบายเป็นสิ่งที่ดีครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านก็จะได้ผู้นำทางการเมืองที่ทุกท่านชอบครับขอบคุณครับ
ครับมาเห็นภาพนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านอธิการบดีมทรพระนครนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกันขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับผม
ครับหมดเวลานะครับสำหรับห้องข่าวรัฐสภา Channel นะครับช่วงหน้าเราไปติดตามรับชมข่าวสารด้านอื่นๆในห้องข่าวรัฐสภากันต่อครับช่วงนี้ผมและอาจารย์ณัฐวรพลต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ